ดีค่ะคุณพ่อบุญเลิศสวัสดีค่ะ ค่ะมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณพ่อบุญเลิศอีกคือเก่าเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะงวดก่อนเก้าสามเนาะ เก้าสามออกขึ้นเนาะพ่อเนาะเก้าสามออกขึ้นัเก้าสี่
ตัวต วนี้จักสิขึ้นจักสิลงเลย
แต่ว่าโดย
แต่แต่แต่ ใน ความผันนั่นที่ คล้ายๆแบบเก่าน่ะ
โอ้คล้ายๆแบบฝันที่ผ่านมาสุดเก่าค่ะเพราะว่าคุณพ่อบุญเลิศให้เลขไปนี่ให้เก้าสามเนาะ
ก็ เออ
ให้เก้าสามออกขึ้นเก้าสี่แต่ว่าส่วนมากนี่มักสิออกขึ้นหรือออกลงพ่อ
ลางเทื่อก็ลงลางเทื่อก็ขึ้น
แต่ว่าคันบ่ออกตรงๆนี่บางเทื่อก็ขึ้นหรือว่าก็ลงเป็นได้ทั้งสองอย่างเนาะ
อืม
ค่ะก็มี เอฟ ซี เนาะเพิ่นใจดีเนาะค่ะเนาะฝากเงินมาให้คุณพ่อบุญเลิศเนาะเป็นค่า นมค่าขนมค่ายาเนาะคุณพ่อเนาะเป็นจำนวนเงินสามร้อยบาทเนาะคุณพ่อเนาะค่ะ
ครับ
นี่เด้อคุณพ่อเด้อส่งถึงมือคุณพ่อแล้วเนาะสามร้อยบาทเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ใจดีส่งเงินให้คุณพ่อแล้วถึงมือคุณพ่อแล้วเนาะ ก็อวยพรให้เพิ่นแหน่คุณพ่อ
ก็ ขอให้อยู่ดีมีแรง ก็ให้ถูกเลข แต่พยายามซื้อขึ้นกับซื้อลงน่ะ
โอ้ค่ะสาธุสาธุให้ หลั่งโฮมไหลมากหลายกว่าเก่าเนาะคุณพ่อเนาะให้สามร้อยก็ให้ได้คืนไปสามล้านพู้นเนาะคุณพ่อเนาะค่ะ
เออ
บาดนี้ เว้าให้ฟังแหน่คุณพ่องวดนี้นี่ฝันจั่งใด
ผันคล้ายๆ แบบเก่านั่นล่ะ
คล้ายๆแบบเก่าจั่งใดคุณพ่อเว้าให้ฟังแหน่
เออ ฝันว่า ไปจับปลา
อืมค่ะ ไปจับปลา
เออฝันว่าไปจับปลา
จับปลาอยู่ไสล่ะพ่อ
จับปลา อยู่ในหนองอะจักหนองอยู่ไส
จับปลาอยู่ในหนองจักเป็นหนองผู้ใดจักเป็นปลาของผู้ใดนาผู้ใดจั่งซี้บ่พ่อในหนองสาบ่
เออ เออเออนั่นล่ะ
ค่ะ
มันเป็นหนอง
อืม
ก็คือว่าปลามัน ปลาก็เป็นแปดขึ้นมา
ค่ะ ปลาเป็นแปด
เออ ก็ก็คือว่า มันมันได้ปลาสองตัว
ได้ปลาสองตัว
เออก็เลย
ปลาหยังพ่อได้ปลาสองตัว
เออก็เลยคือว่า แปดสองสองแปด
โอ้แปดสองสองแปดปลาค่อบ่หรือปลาหยังพ่อ
เออปลาคอ
ตัวใหญ่บ่
เออตัวใหญ่อยู่
โอ้จับปลาค่อใหญ่เลยสองมือจับเลยบ่พ่อ
เออ
อืมเคยฝัน
ก็เลย ก็เลยคือว่าบ้า หูเมื่อขึ้นมากเรากับยาย
แม่นแล้วแนวนี้ว่าติพ่อ
เออ
อืม เคยฝันว่าได้จับปลาคุเทื่อนี่หมานบ่คุณพ่อ
มันก็ เป็นคือเก่า
เป็นคือเก่า
เออ
บ่ขึ้นก็ลงคือเก่า
ด้วยอันนั้นล่ะ
ฝันมื้อใดนี่พ่อ
ได้ สามมื้อล่ะ
โอ้ฝันได้สามมื้อแล้ว โอ้มื้อนี้มื้อที่สามบ่คุณพ่อ
เออ
โอ
สามมื้อ้
แปดสองตัวเดียว เนาะคุณพ่อบุญเลิศเนาะ
เออ
บ่ได้นับขั้นบันไดอีกตั่วบ่ฝันเห็น
บ่
ผู้เฒ่าผู้ชายโอ้
จับปลาจน
ในความฝันนั่นก็มีแต่พ่อผู้เดียวที่จับ อืมค่ะ
อืม
จับได้ปลาข่อคุณพ่อเพิ่นก็ฝันสั้นๆเนาะ เอฟ ซี เนาะจั่งใดก็ให้ พิจารณาเอาเนาะ
เออ
ถ้ามีความเคลื่อนไหวว่าจั่งใดหรือว่าคุณพ่อบุญเลิศฝันว่าจั่งใดอีกก็สิมาติดตามให้ เอฟ ซี อีกอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
ก็พยายามบอกว่าพยายามดึงซื้อขึ้นซื้อลง
อ๋ออย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลง แปดสองจั่งซี้ก็เป็นแปดหนึ่งหรือว่าแปดสามจั่งซี้บ่คุณพ่อ
เออ เออเออเออจังซั่นล่ะ
อ๋อซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ กันไว้แปดหนึ่งแล้วก็แปดสามจั่งซี้แต่ว่าเลขพ่อให้ไปแปดสองตัวเดียวเนาะ
เออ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 
ค่ะ มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คุณพ่อ
บ่
อืมบ่มีเนาะ
บ่
ค่ะถ้าแม่นมี
ฝันเท่านั้นล่ะ
คันแม่นมีความเคลื่อนไหวจั่งใดเดี๋ยวมาหาอีกเนาะคุณพ่อเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อบุญเลิศเนาะที่แบ่งปันตัวเลขให้
เออเออเออ
เอฟ ซี ทางบ้านเนาะคุณพ่อเนาะขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่ะก็มาสรุปตัวเลขของพ่อบุญเลิศเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อย
ครับ
หกสิบแปดค่ะฝันว่าได้ลงไปในหนองว่าซั่นได้ไปจับปลาจับได้ปลาคอสองตัวค่ะ คุณพ่อเพิ่นตีตัวเลขให้ หางเดียวเน้นๆเลยค่ะแปดสองเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าก็อย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลง กันไว้แปดหนึ่งแล้วก็แปดสามนำแน่คุณพ่อเพิ่นว่าเพราะว่าความฝันของคุณพ่อนี่บ่ออกขึ้นก็ออกลงเนาะท่านผู้ชมเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของพ่อบุญเลิศเด้อค่ะท่านผู้ชม
มันสาม
สำหรับคลิปนี้
สามสี่งวดมาแล้วมันเป็นแบบ
โอ้สามสี่งวดมาแล้วบ่พ่อ
เออมันสามสี่งวดนี่แล้วบ่ขึ้นก็ลงบ่ลงก็ขึ้นอยู่
โอ้บ่ขึ้นก็ลงบ่ลงก็ขึ้นเนาะพ่อเนาะ
เออ
ค่ะจั่งใดก็ให้โชคหมานอีกเนาะคุณพ่อเนาะค่ะจั่งใดก็ให้โชคหมานกับเลขพ่อบุญเลิศอีกสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก
เออ
เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือกันไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง
ค่ะ
ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะเป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีผึ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผก็ผู้นั้นรักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตารักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ